สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกับผม Bpeun TH คลิปนี้เป็นเกม Diablo 4 Diablo 4 ผมจะ รวบรวมเกี่ยวกับเรื่องที่ผมสนใจนะครับแล้วก็เรื่องที่ผมชอบ หลังจากได้ลองเล่น beta มา ในส่วนนี้จะเป็นการเล่นของ Early Access ของคนที่ซื้อเกมไปแล้วนะก็คือผมซื้อไปแล้วแหละ ส่วนใครที่ยังไม่ซื้อรอวันที่ 24 นะครับเขาเปิดให้เล่นฟรีสำหรับทุกๆคนเลยไม่ต้องซื้อก็เล่นได้เป็นเวลา 3 วันแล้วก็จะเปิดอาชีพเพิ่มอีก 2 อาชีพก็คือ Druid กับ Necromancer อ่ะมาดูเรื่องแรกก่อนเลยพอเข้ามาปุ๊บเนี่ย มาดูนะครับ ตอนเขียนตัวละครเนี่ย มันจะมีให้เลือกเล่นตามอาชีพต่างๆอย่างนี้นะ เราสามารถสร้างตัวละครได้ไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิงนะครับพอเลือกเสร็จปั๊บเนี่ยมันก็จะมีเลือกหน้าตาได้สามารถปรับนู่นปรับนี่ได้ เนี่ยปรับ face body ปรับ hair นะครับปรับ accessory tattoo อะไรพวกนี้ปรับได้หมดเลย พอเราปรับหลายอย่างเสร็จปั๊บอาจจะเข้าเกมมันก็จะมีให้เลือกด้วยนะครับว่าเราจะเข้าเกมด้วยการเล่นแบบไหน นี่ตัวนี้ถ้าใครที่เล่นเกมนี้ใหม่ๆหรือยังไม่ชินนะครับ แนะนำให้เล่นโหมดนี้เพราะว่ามันค่อนข้างง่ายแต่ถ้าใครที่ชอบความท้าทาย จัดไปเลยครับโหมดตัวนี้ Veteran มันจะทำให้ monster เก่งกว่าเดิมเยอะมากนะผมลอง test ละตัวแรกเนี่ยตัวแรกผมเล่น Barbarian ไปจนเลเวล25เลยจัด Veteran ตั้งแต่แรก ส่วนตัวนี้ นะครับตัว Mage ผมเล่นโหมดธรรมดาเพื่อลองดูว่ามันยากต่างกันแค่ไหนมันยากต่างกันเยอะครับเยอะมากเลย แต่ว่าตัวนี้จะเลเวล25เร็วครับตัวนี้จะเลเวล25ช้าหน่อยคือเปิด map ต้องไปเปิดไปค่อนข้างไกล ไอ้ตรงนี้ที่เขาเขียนว่า ให้ EXP มากขึ้น 20% กับ More Gold Drop อีก 15% เนี่ยอันนี้ก็คือเชื่อถือได้แน่นอน นะดังนั้นใครอยากอัพเลเวลไวๆเวลาเล่นก็จัดไปเลยครับโหมดนี้แต่ค่อนข้างยากนะ เนี่ยทีนี้เดี๋ยวผมเข้าเกม แล้วกัน หลังจากเข้าเกมมาแล้วเนี่ยตัวเราจะไปเกิดตรงจุดห่างไกลความเจริญนะมันจะเป็นช่วงเริ่มเรื่อง แต่ก่อนเกมนี้ เราที่เลเวล1เราจะต้องทำการอะไรนะมีโจมตีธรรมดาใช่ไหมครับจนกว่าเราจะเรียน skill ได้เราถึงจะมี skill ให้เรียนแต่ว่า ภาคนี้ ภาค4เนี่ยพอเริ่มมาปุ๊บเราจะมี skill เลยเดี๋ยวผมเดินออกนอกเมืองแป๊บหนึ่งนะให้มัน active skill ก่อน เอาละโอเค นี่คือตาราง skill พอเริ่มมาเนี่ยเราจะมี skill ใช้เลยก็คือในส่วนของตัวนี้ ระบบจะเรียกสิ่งนี้ว่า Basic Skill นะครับตัวนี้เนี่ย Basic Skill เป็น Skill Tree Basic Skill ตัวนี้เราจะมีแต้มหนึ่งสำหรับใส่ในการสายเล่น รูปแบบการโจมตีก็จะแตกต่างกันไป อย่างอันนี้เป็นตัว นักเวทนะครับ Sorcerer ก็จะเป็นของสาย สายฟ้านะสาย ความเย็น สายไฟ ตัวนี้จะเป็นสายฟ้าเหมือนกันนะครับ สายฟ้าเหมือนกัน แต่ว่าจะเป็น ประชิดตัวเหมือนแส้นะเหมือนแส้สะบัดสะบัด ค่อนข้างไกลเล่นยากครับเล่นยากตัวนี้จะเป็น core skill เห็นไหมครับเขาจะแบ่ง basic skill core skill แล้วก็เป็น defensive skill นี่ conjuration skill แล้วก็มาเป็น mastery skill แล้วก็ ultimate skill ทีนี้ถ้าเกิดว่าเวลาเราเจอของสวมใส่อะไรก็ตาม ที่มันบอกว่าบวก core skill ก็คือโอเค ก็บวกในส่วนของตรงนี้ ความสามารถบางอย่างที่เขียนว่า หลังจากใช้ เป็นจำนวน 10 ครั้ง เพิ่มพลังของ core skill ถัดไปที่จะใช้ 100% ก็จะให้เข้าใจว่าโอเคเป็นแบบนี้นะ ส่วน skill เนี่ยก็เข้าใจง่ายครับ กดเข้าไปตรงนี้มีให้อ่านแล้วก็ มันจะเป็นเสริมอ่ะเป็น skill ที่เราใช้เป็นประจำแล้วก็ skill แล้วก็เสริมความสามารถของ skill ที่เราใช้เป็นประจำก็คือ basic skill นี่คือ casting ได้เลย ยิงได้เลย ไม่เสียอะไรนะครับ cast เนี่ย casting ได้เลย ไม่เสียอะไรนะครับ แล้วก็ แต่พอเราใช้ core skill นี่คือ core skill มันจะเสีย mana อย่างนักเวทใช้ core skill ก็เสีย mana แต่ถ้าเป็น barbarian ก็จะเป็นค่า fury เวลาฟันฟันธรรมดาเก็บ fury แล้วพอใช้ท่า core skill ก็คือใช้ fury ตรงนี้ ส่วนนักเวทก็จะเป็น mana นะครับ เดี๋ยวดู skill ต่อ ทีนี้พอเรามี skill basic เราก็เสริมในส่วนของ ความสามารถของมัน ตรงเนี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยไล่ไป 1 สายนะครับ ตรงมาตรงเนี้ยก็คือยังไงก็ต้องกด แต่ว่า 2 สายเนี้ย อันเนี้ยต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง เราไม่สามารถเสริมทั้งสองได้ ถ้าเสริมตรงนี้ก็คือจะเสริมตรงนี้ไม่ได้ เสริมตรงนี้จะเสริมตรงนี้ไม่ได้ ให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งครับ เราก็มองอย่างเช่นอ่ะผมตัวอย่างนะครับ อันเนี้ยต้องเสริมอยู่แล้ว ก็โอเคปล่อยไปเลย ถ้ามาอันนี้โอเค เราใช้ skill นี้โดนศัตรูที่ติดแช่แข็ง ติดแบบติดความหนาวเย็นติดความหนาวเย็นแค่ติดแช่แข็ง regenerate mana จะดีขึ้น ถ้ามาตรงนี้ล่ะ ตรงนี้ก็คือ เวลายิงท่านี้ใส่ศัตรูที่ติดแช่แข็งนะครับ frozen เนี่ย frozen คือติดหนาวเย็นนะครับ จะทำให้เกิด ความอ่อนแอ สถานะอ่อนแอ สถานะอ่อนแอ monster มันจะเป็นสีม่วงๆครับเราจะยิงมันเข้าเนื้อเข้าหนังมาก อันนี้ก็จะอีกแบบหนึ่งแล้วแต่ชอบ เนี่ยเราก็ทำการเลือกสายที่เราจะเล่นไป ที่สำคัญคือมันรีได้ตลอดครับเนี่ยผมเข้าไปดีไหมเนี่ยผมรีให้เห็นไหมครับเนี่ยมา1แต้ม นี่มา2แต้ม มันรีได้ตลอดเวลา มันทำให้เรารู้ว่าสายนี้ดีไหม สายนี้สนุกไหม เราก็สามารถสร้างรูปแบบการเล่นของตัวเราเองได้ สายนี้ไม่ถูกใจปรับตรงนั้นบ้างปรับนี้หน่อยก็คือดีครับ ต่อไปมี quest ให้ทำเยอะ quest จะมี 2 แบบก็คือดู quest M นะครับ quest เนี่ยจะมี นี่ตัวนี้ quest สีเหลือง quest สีเหลืองจะเป็น quest หลัก ถ้าเราไล่ตาม quest หลักไปเรื่อยก็คือเป็นเนื้อเรื่องของ diablo ซึ่งจะทำให้เราเปิดแผนที่กว้างขึ้นเรื่อยๆครับนี่คือแผนที่ทั้งหมดนะ ในส่วนของ beta เนี่ยเขาจะเปิดแค่เนี่ยโซนนะ1 2 3 4 5 แล้วก็6นะครับ6ตรงนี้เรียกเป็นเมืองใหญ่ว่าอะไรเนี่ย ตัวนี้ผมยังสะกดไม่ถูกนะครับ เคียววาชาดป่ะครับเนี่ยอ่ะเป็นเมืองไป พวกนี้ก็ยังไม่เปิด แต่ไม่เป็นไร ส่วน quest ทั่วไปนะ quest side quest จะเป็นสีน้ำเงินเนี่ยครับ เราสามารถเล่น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 ไปได้เรื่อย ๆ เลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอันนี้คือ ไม่คิดว่าจะเล่นระบบนี้ก็คือ diablo รอบนี้ภาค 4 นะครับ จะเป็นระบบ MMORPG นะครับ แต่ก็ไม่ถึงขนาด mass นะครับ มันไม่ถึงขนาด mass ผู้เล่นอ่ะ เราก็จะมี เวลาเราเข้าไปในเมืองครับ เราจะเจอผู้เล่นอื่น คือเราจะไม่ได้อยู่ในโลกของเรา แล้วก็รอคนมา join session มาจอยห้องนะครับ ในการที่เรากลับเมืองมาเนี่ยเราจะเจอคนอื่นเพียบไปหมดเลยแต่กด O นี่กด O ครับจะรู้เลยว่านี่เห็นไหมมีคนอยู่รอบตัวเรากี่คน เราสามารถดูได้ว่า เอ้ย เพื่อนเราจอยมาเจอกันเปล่าวะอะไรแบบนี้ เนี่ยเราก็สามารถ add เพื่อนได้ เท่านั้นไม่พอนะ เราไม่ได้เจอกันแค่นี้นะครับ เราสามารถ warp ไปเนี่ย สมมุติว่าเรา warp ออกนอกเมืองใช่ไหมเราสามารถเจอคนอื่นได้เลย แล้วก็เราสามารถเก็บเลเวลด้วยกันได้ เก็บเลเวลทำภารกิจด้วยกัน การที่เราเดินไปเจอคนอื่นข้างนอกเนี่ย ไม่ได้เป็นผลเสียนะ เพราะว่าพอเรามีคนอยู่ใกล้ๆเราคนหนึ่งปั๊บ มันก็จะทำให้เราได้ EP เพิ่มขึ้นทันที
I'm out of mana.
เขาจะระบุไว้ว่าพอมีคนเข้ามาใกล้เราปั๊บเนี่ย เราจะได้ค่า EXP มากกว่าเดิมอีก 5%แล้วก็เขาก็คนคนนั้นเขาก็ไม่ได้มา แย่ง EXP อะไรจากเรา ในการที่เราฆ่าศัตรูร่วมกันของก็ drop แยกกันนะครับ เห็นไหมครับว่า monster ที่ผมเจอเป็น monster level 25 ดังนั้นผมจะบอกว่าเวลาที่เราเล่นเกมนี้ เมื่อเราเลเวลเท่าไหร่ก็ตาม ออกมาเจอ monster ที่ใดๆก็ตาม monster จะเลเวลเท่ากับเรา เราก็จะมีที่เก็บเลเวลมากมายเต็มไปหมด แล้วแต่ว่าเราชอบเก็บเลเวลที่ไหน บางคนชอบเก็บเลเวลที่แผนที่นี้ก็อยู่ที่แผนที่นี้ บางคนเก็บเลเวลที่อื่นก็ไปที่แผนที่อื่น บางคนอาจจะมีจุดฟาร์มที่ชอบ monster ออกเร็ว เคลียร์เร็ว ของดีก็แล้วแต่ นะนี่มีเก็บทรัพยากรด้วยนะ แล้วสามารถเอาทรัพยากรเหล่านี้เนี่ยไปทำนู่นทำนี่ได้ด้วย
I'm out of mana.
นอกจากนี้ก็จะมีภารกิจให้ทำนะครับภารกิจให้ทำภารกิจมองเข้าไปที่แผนที่จะเห็นไหมครับว่าจะเป็นวงกลมนะครับวงกลมแบบกลมเป๊ะๆเลย เป็นสีฟ้าบ้างเป็นสีออกส้มๆแดงๆบ้างอันนี้ก็คือผมเรียกว่า Dynamic Event มันจะเป็นอีเวนท์ที่เกิดขึ้นเรื่อยๆครับ พอเราเข้ามาเล่นเนี่ยมันก็จะมี กิจกรรมให้ทำเห็นไหมครับเราสามารถทำร่วมกับคนอื่นได้ ช่วยกันเล่นช่วยกันทำ
I'm out of mana. I'm out of mana.
I need time to prepare that.
อันนี้คืออีเวนต์เสร็จแล้ว เล่นด้วยกันครับเล่นกับคนอื่นนี่แหละ แล้วก็รับของรางวัล ของรางวัลก็จะมีของ ไออัญมณีเมื่อกี้เป็นอัญมณีที่เอาไว้ gamble ของในเกมมันไม่ได้ใช้เงินใช้โกนะครับมันจะเป็นหน่วยเงินต่างหาก ซึ่งเราสามารถไป gamble ได้ อันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ชอบนะครับมี quest มี Dynamic Event แล้วก็มีเจอเพื่อนด้วย สำคัญคือเจอเพื่อน ทีนี้ก็จะมี dungeon ด้วยนะครับนี่ตรงนี้ ไม่รู้เรียกว่ายังไงนะตัวนี้เป็น dungeon ตรงนี้ก็เป็นอ๋อตัวนี้เป็นเนี่ย ก็เรียกเขาเรียกว่าอะไร cellar ตัวเนี้ยเวลาลงไปมันจะเป็น instance ไม่เจอใครนะครับเว้นแต่ว่าจะลงไปคนเดียวอย่างไอ้ตรงเนี้ยจะเป็น dungeon ที่เล็กๆเดี๋ยวผมลงมาให้ดู มันจะเป็น dungeon เล็กๆลงไปแค่ฆ่า monster นิดนึงก็เรียบร้อยละประสบความสำเร็จ เดี๋ยวผมเปลี่ยน skill นิดนึงแล้วกัน จะได้ดู skill อื่นนิดนึง
My bags are full.
ลืมเคลียร์ของ อันนี้ครับเสร็จละ ทีนี้ถ้าเป็น dungeon แบบอื่นอย่างเช่นตัวนี้นะครับเดี๋ยวดูตรงนี้ มีแบบเนี้ย มันจะมีความสามารถ บางอย่างที่หลังเราจะได้มาหลังจากเคลียร์ dungeon ตรงนี้เขาเรียกว่า Codex Power Codex นะครับ Codex Power ถ้าเราเคลียร์ครั้งแรกเราได้ความสามารถ Codex Power มาพวกเนี้ยผมเคลียร์หมดแล้วผมเคลียร์ตั้งแต่ตัว Barbarian นะครับก็จะเคลียร์แต่ถ้าเกิดว่ามันขึ้นมาอย่างเงี้ยก็คือเล่นได้อีก เนี่ยขึ้นมาสีส้มมันคือเล่นได้อีกแต่ว่าความสามารถนั้นเราจะได้ไปแล้วไงถือว่าได้ไปแล้วนะครับนี่ถ้าอย่างเงี้ย ขึ้นอย่างเงี้ยเนี่ยยังไม่ได้เคลียร์นี่ครับเห็นไหมลองดูนะครับ reward จะได้ตัวนี้มา Night Toller ของ Druid ความสามารถบางอย่างก็จะเป็นของตัวละคร บางตัวความสามารถบางอย่างใช้ร่วมกันได้ผมก็เคลียร์ไปหลายอันละ บอสโลกนะครับบอสโลกก็มีเดี๋ยวไปดูบอสโลกกัน บอสโลกเกิดเป็นเวลานะครับแต่ว่าผมยังไม่แน่ใจว่ามันเกิดเวลาไหนสำหรับแผนที่นี้บอสโลกเกิดตรงนี้ครับ นี่โซนนี้ เดี๋ยวผมจะลองวิ่งมาดูแล้วกันนะ ถึงแล้วครับตรงนี้เป็นบอสโลกของแผนที่นี้นะครับแต่ว่า มันยังไม่เกิดซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าจะเกิดเมื่อไหร่ด้วยแต่ก็จะมีคนมารอนี่แหละครับ นี่ตัวนี้ส่วนของโซเชียลนะมีการสร้าง clan นะสามารถ join clan ได้แล้วก็มีการ สามารถสร้าง clan ได้ด้วยแต่ว่า ผมเองยังไม่ได้เล่นส่วนนี้สักเท่าไหร่นะครับ เกือบลืมเรื่องนึงนะอีกเรื่องนึงที่ผมมองว่าเรื่องนี้ก็โอเคน่าสนใจเหมือนกันเดี๋ยวผมจะพามาดูตรง skill นะนี่ skill ตัวนี้ มันจะมีถ้าเรากดตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยมันจะมีตรงนี้ครับ enchantment มันจะเป็นการที่เราเอา skill ที่เรามีเนี่ยมาใส่ลงไปแล้วมันจะเพิ่มความสามารถ แล้วเขาจะบอกนะว่าถ้าเอาไปใส่ในช่อง enchant เนี่ยเราจะได้ความสามารถอะไรขึ้นมาอย่างเช่นอันนี้ skill โจมตีปกติใช่ไหมครับ มันก็บอกว่า direct damage from skill นะครับ apply up to 15% shield ก็คือ มีโอกาสทำให้ศัตรูติด shield เพิ่มขึ้นอีก 15% ถ้าเกิดว่าผมลากอันนี้มาใส่ตรงนี้ เนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้เลย อยากรู้ว่ามันทำงานยังไงเดี๋ยวดูนี้ก็ได้ครับเนี่ยอันนี้ skill นี้ถ้าเกิดว่าใส่ปั๊บเนี่ยมันจะบอกว่า จะเกิด blizzard รอบๆตัวเราเป็นเวลา6วิทุกๆ15วินาทีเดี๋ยวใส่เลย เดี๋ยวดูนะ ทุกๆ15 วินาที ผมจะมี blizzard รอบตัวครับ นักเวทหลายคนก็ใช้ skill นี้เหมือนกัน เอาไว้เวลาวิ่งไปวิ่งมา มันจะได้มีหิมะตกใส่ศัตรูที่มันคอยเดินตามเรา ก็ถือว่าเป็น skill ที่โอเคครับ เพียงแต่ว่า มันเกิดไม่หยุดเลย บางทีตัวละครเรายืนอยู่เฉยๆมันก็ตกมาเรื่อยๆ มันก็ หลอนๆครับว่าเฮ้ย monster เข้ามาตีหรือเปล่า ก็จะเป็นอย่างนี้ แต่ว่าผมก็ มันก็ดีอะเอาจริงมันก็ดีครับ แต่บางคนก็ชอบอันนี้เนี่ยนี่ อันนี้เป็น Hydra ใส่ Hydra เข้าไป ก็จะถ้าเราใช้ mana ไปจนถึง 300 หน่วยเนี่ย เดี๋ยวมันจะ cast นะครับ cast Hydra 5หัวออกมา Hydra ของเราตอนนี้เต็มที่จะมีแค่4หัว แต่ตัวนี้จะมี 5 หัว แต่มันจะอยู่แป๊บเดียวอยู่ 5 วินาที อันนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับ ยังไงถ้าเกิดว่าได้ลองตอนวันที่ 4มาลองเล่นดูตรงนี้ ผมว่าน่าสนใจเลย เดี๋ยวผมพามา gamble ตัวนี้ สำหรับใครที่ชอบ เสี่ยงโชค ร้าน gamble สัญลักษณ์จะเป็นรูปถุงเงิน ตัวนี้ หน่วยเงินที่เราได้มาเนี่ยเราจะได้มาจากการเล่นในเกมเนี่ยครับ การเล่นเกมการทำ quest พวกนี้ แล้วก็ นี่ครับ เป็นหน่วยเงินตัวนี้ เนี่ยผมมีอยู่ 345 ตัวนี้ครับ ทีนี้เรา อยากได้อะไร เราก็ไป gamble ลงมา ราคามันแตกต่างกันไปนิดหน่อย ถ้าอันนี้ก็จะเป็นกุญแจ กุญแจมีติดตัวไว้ก็ดีนะครับ มันจะมีกล่องใน map มันจะล็อกไว้ต้องใช้กุญแจพวกนี้เปิด สุ่มห่วยๆเลยก็ได้ของสีขาวครับ แล้วก็บางทีก็ได้ของสีส้ม เดี๋ยวผม โยนของทิ้งนิดนึงนะครับ สุ่มให้ดูแล้วกัน สมมติว่าเดี๋ยวสุ่ม นี่ก็ได้
Fair bit of magic in that one.
เนี่ยครับ ของที่เราสุ่มได้มันก็จะเป็น status ที่ ใกล้ๆอะครับใกล้แบบไม่เลวร้ายอะประมาณเราใส่ครับ เนี่ยอย่างนี้ผมเลเวล25ก็ สุ่มได้ของเลเวล15มาใช้ ก็ถือว่าใช้ได้ครับ แล้วเกมนี้เมื่อเราเจอคนอื่นได้ เราก็สามารถดีลกันกับผู้เล่นได้ครับ ถ้าเราเจอผู้เล่นอื่นเราสามารถดีลกัน โยนของให้กัน ซื้อของให้กันได้ ดังนั้นมันก็มีการ trade กันได้ เขามีการซื้อขาย item กันได้ครับ ถ้าจะมีการซื้อ ซึ่งกลุ่มซื้อขาย Diablo 4เขาก็มีการสร้างเรียบร้อยแล้ว ใครขาดเหลืออะไรก็นั่นแหละครับ เราไปหาเอาจากตรงนี้เห็นไหมพอเราเข้าไปใกล้ครับมันก็จะมีละเนี่ย invite to trade นะครับ invite to party อย่างอื่น นี่ก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจส่วนหนึ่งแค่นั้นนะครับเพราะว่าจริงๆถ้าจะพูดหมดมันจะยาวมากแล้วผมก็ ว่ามันก็จะ วนเวอร์ไปเอาอะไรที่ผมชอบแล้วก็หลักๆมาแล้วกัน นะครับ งั้นก็ เดี๋ยวไปชม gameplay นิดๆหน่อยๆของอีก2อาชีพที่ผมเล่นแล้วก็ save เก็บไว้แล้วกันแต่ส่วนตัวผมก็ขอลาตรงนี้เลยขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกันหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ